ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ sport bike รุ่นล่าสุดจากทางบริษัทแม่ของ Benelli ที่ครั้งหนึ่งครับ เมื่อราวๆ 3 เดือนก่อนเนี่ยเราได้เคยนำเสนอข้อมูลของมันไปแล้ว โดยคาดว่ามันจะใช้ชื่อ QJ SRG 350 ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบน แต่เมื่อรถถูกเปิดตัวจริงออกมาปรากฏว่าทาง QJ กลับใช้ชื่อของมันว่า R350 เท่านั้นไม่มีรหัส S แล้วก็ R ขึ้นต้น ส่วนเส้นสายตัวรถก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยจะเน้นดีไซน์ที่ค่อนข้างมีความโค้งมน แต่ก็แหลมคมไปในตัว และมีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือชุดไฟหน้า LED โคมคู่ของมัน ที่ทาง QJ ระบุว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากตานกอินทรีซึ่งดูเผินๆมันอาจจะเหมือนกับชุดไฟหน้าของ BMW S1000 RR หรือไม่ก็ Honda CBR 650R ไปบ้าง แต่มันก็ทำให้ตัวรถคันนี้ดูสวยงามขึ้นอีกพอสมควร และถึงจะบอกว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนว sport bike แต่ลักษณะแฮนด์บาร์ของมันนั้น ก็จะเป็นแบบแฮนด์จับโช้คที่วางตำแหน่งไว้ค่อนข้างสูงพอสมควร เพื่อให้ผู้ขี่มีความสะดวกสบายในการใช้งาน ส่วนชุด fairing ด้านท้ายก็จะมีการเจาะช่องสำหรับรีดอากาศเอาไว้ด้วยตามยุคสมัย และชุดขายึดทะเบียนทางด้านหลังก็จะเป็นแบบที่พร้อมถอดออกสำหรับทำท้ายสั้นตามสไตล์ขาซิ่ง ด้านเครื่องยนต์ของมันก็จะเป็นบล็อก 2 สูบเรียงความจุ 353 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ double overhead camshaft ที่สามารถทำกำลังสูงสุดได้ราวๆ 36.2 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดก็เคลมเอาไว้ที่ 31 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าไม่ได้มากเท่าไหร่นัก แต่ก็มาได้ด้วยรอบที่ค่อนข้างเร็ว เมื่อเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์แนว sport bike ในพิกัดไล่เลี่ยกัน และดูเหมือนว่าขุมกำลังลูกนี้ทาง QJ Motor อาจจะนำไปใช้กับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นของทาง Benelli รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นของ Harley Davidson ที่มาจ้างให้ทาง Benelli ช่วยออกแบบด้วย ด้านชุดเฟรมของมันก็จะเป็นแบบโครงเหล็กถัก ระบบการสะเทือนก็จะเป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นชุดโช้คเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ ส่วนระบบเบรกทางด้านหน้าจะเป็นดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับชุด floating mount caliper 2 pot ส่วนระบบเบรกทางด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับชุดคาลิเปอร์แบบ floating mount 1 pot ส่วนชุดล้อก็จะเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นิ้วรัดด้วยยางไซส์ 110/70-17 และ 150/60-17 ตามลำดับหน้าหลัง หรือในบางล็อตอาจจะมีการปรับไซส์ยางให้เล็กลงเหลือ 140/70-17 ด้วย ส่วนข้อมูลด้านอื่นๆที่น่าสนใจของเจ้า QJ R350 ก็มีอยู่ว่ามิติตัวรถด้านยาวของมันจะอยู่ที่ 2,050 มิลลิเมตร ด้านกว้าง 785 มิลลิเมตร ด้านสูง 1,130 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 420 มิลลิเมตรความสูงใต้ท้องรถ 140 มิลลิเมตรและน้ำหนักตัวรถไม่รวมของเหลวอยู่ที่ 179 กิโลกรัม ส่วนถังน้ำมันจะอยู่ที่ 14 ลิตร ขณะที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าสนใจก็จะมีแค่เพียงชุดหน้าจอมาตรวัดที่เป็นแบบ TFT Full Digital และมีการเสริมพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB กับระบบ ABS มาให้เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้ขี่ ด้านราคาพร้อมวางจำหน่ายในประเทศจีนของ QJ R350 น่าเสียดายที่ตอนนี้ทางผู้บริหารยังไม่มีการประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการออกมา แต่ก็คาดว่าจะอยู่ในช่วงราวๆ 27,000 หยวน หรือประมาณ 125,000 บาทเท่านั้น โดยตัวรถจะมีวางจำหน่ายทั้งหมด 4 เฉดสีด้วยกันได้แก่สีส้มเทาที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในขณะนี้ สีเหลืองเทา สีแดงขาว และก็สีขาวฟ้า และแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆถามว่าตัวรถรุ่นนี้มีโอกาสจะถูกนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่นั้นส่วนตัวเรามองว่าไม่มีหรือว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากๆ เนื่องจากในตอนนี้ทางบริษัท QJ Motor ไม่ได้มีผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในบ้านเรา หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้จริงๆ เราแนะนำว่าให้รอทาง Benelli นำตัวรถรุ่นนี้ไปปรับปรุง แต่ง fairing หรือว่าปรับสเปคต่างๆ ให้เป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วตีแบรนด์ของตัวเองก่อน แล้วเราถึงจะค่อยมาดูกันว่าทาง Benelli ประเทศไทยจะนำรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้พื้นฐานของ QJ R350 มาวางจำหน่ายในบ้านเราหรือไม่ต่อไป แต่เพื่อนๆต้องไม่ลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ